นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบ พร้อมด้วยนายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ แก่บุคลากรสาธารณสุข ในการดำเนินการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีการดำเนินงานในทุกสถานบริการในพื้นที่อำเภอของจังหวัด โดยเปิดให้บริการแก่ประชาชนดังนี้ หนึ่ง กลุ่ม Sinovac สำหรับกลุ่มอายุมากกว่า สิบแปด ปี ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน โดยมีเงื่อนไขการรับบริการคือเคยจองรับวัคซีนจากระบบอุบลพร้อม หรือระบบหมอพร้อม และถูกเลื่อนการรับบริการ โดยขอให้ติดต่อนัดหมายสถานที่บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลที่เคยนัดไว้ สอง กลุ่ม AstraZeneca สำหรับกลุ่มที่เคยได้รับ Sinovac มาแล้ว หนึ่ง เข็ม ครบนัดฉีด AstraZeneca เป็นเข็มที่สอง จำนวน หกพัน คน โดยมีเงื่อนไขการรับบริการคือ เข้ารับบริการตามใบนัดหมายที่ระบุไว้ในการจองเข้ารับการฉีดวัคซีน สาม กลุ่ม AstraZeneca สำหรับกลุ่มที่เคยได้รับ Sinovac มาแล้ว สอง เข็ม และยังไม่เคยได้รับวัคซีนกระตุ้นเข็ม สาม จำนวน หนึ่งหมื่น คน โดยมีเงื่อนไขในการรับบริการคือ ต้องลงทะเบียนเพื่อแจ้งความประสงค์เข้ารับบริการ โดยจังหวัดอุบลราชธานีเปิดให้เริ่มลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า จังหวัดอุบลราชธานียังคงเร่งดำเนินการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย และขอแจ้งให้ประชาชนปฏิบัติตัวและใช้ชีวิตวิถีใหม่ อยู่กับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ตามมาตรการป้องกันตนขั้นสูงสุด แบบครอบจักรวาล เช่น การสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ รักษาระยะห่าง และงดไปในสถานที่แออัด